ครับสวัสดีครับผมลุงพันธ์พาเที่ยวครับผมเนาะวันนี้จะมาพอการทำกระเป๋าของกศนครับผมเนาะเพิ่นจะมาสอนที่ กลุ่มแม่บ้านครับผมเนาะไปพอการทำกระเป๋าของหมู่บ้านกาดเขาครับผมครับ
มันจะตกแล้ว
ครับสวัสดีครับผมทุกคนครับผม
เจ้า
ครับอันนี้คือการทำกระเป๋าครับของกลุ่มของแม่บ้านครับกศนเนาะเพิ่นจะมาสอน อ้าวแล้วก็มีไหนล่ะสอนอาจารย์นะเออนี่ครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เจ้า
ครับ
วันนี้จะได้มาสอน มุมแม่บ้านเจ้าของหัตถกรรมการเย็บกระเป๋าด้วยมือ มีการสนับสนุนของ ผู้กศนตำบลปะไนนะเจ้า เพราะว่า สอนเพื่อจะได้นำเอาผู้เล็กน้อยได้ปรับปรุงใจ ด้วยตนเอง
ครับผมพอการบรรยายของพิธีกรครับผมเนาะของทางกศนของเพื่อนครับผมเนาะผมได้มาสอนทำกระเป๋า การเย็บกระเป๋า
จะอวดหู มันหม้อเลยยูวะฮะวะ
ก็การตัดกับเย็บกระเป๋าครับผมเนาะ
เย็บกระเป๋า
อย่างโกพัน สิ จะโกอ่ะ โกคงยงอ่ะ
นะ นะ
ครับผมเนาะ จะทำกระเป๋า
ทำกระเป๋า
ครับจะมีของคณะเจ้าหน้าที่ครับผมเนาะกศนครับผมก็จะมาสอนครับทางการทำกระเป๋าเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องบ้านเราครับผมเนาะ
นั่น
เป็นอย่างนี้ซ้ำมันต้องได้ภาพอยู่หรอ
ครับช่วงนี้ฮะไปนี่มันแบบเป็นพลาสติกที่เปิ้นจะมาใจครับผมเนาะเปิ้นจะทำเป็นกระเป๋าผ้าครับผมเนาะแต่คนเดี๋ยวนี้เป็นพลาสติกนี่ก็เป็นปัจจัยแล้วครับผม
แม่มันเก็บให้ก่อน
เดี๋ยวมาพอการวิธีการเย็บเนาะการเย็บเนาะ
ไม่บาย
ไหน อ้าวยายอยู่ไหนเอายายเย็บเลย
ยายอยู่กับหลานอยู่กับ
เดี๋ยวมาพอ
ไม่แล้วน้อง
นี่ฮะคนจะได้มาสอนการเย็บกระเป๋านะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เย็บทีมปากมันไปก่อนเนาะ
อยู่กันอยู่นี่ได้
เอาป้าเร็วถนัดกว่านะป้าเร็วจะถนัดเหมือนกัน น้องก่อนถนัดอย่างเนี้ย อันนี้ปากมันนะ เนี่ยกะนี้เอียกะเอียกะ
อ๋อเขาหลอกไหน
ครับ
เอาเลือกไปกันแล้วเหรอ
ประมาณ 3 นิ้ว
ครับ ทางเจ้าหน้าที่ของตัง กศน. เนาะ ก็ได้มาสอนครับ การวิธีทำกระเป๋าครับ เย็บกระเป๋า
เดี๋ยวพี่นางเอาสีหน้า
การส่งเสริมครับผมเนาะ ส่งเสริม
โอเคเนาะ
ไม่เร็ว เอาเข็มหมุดจงก็มักตีน่ะ
นักเรียนน้อยใส่แว่นตาอยู่เนอะ
อ้าว โอเคค่ะ โอมา โอมาว่ะ
นักเรียนน้อยใส่แว่นตาอยู่
มันยังแค่
แล้วก็เหลือน้อยเอาเข้ามาใหญ่อีกเนาะ
พี่แดง
เจ้า
แฟนเนี่ยอยู่ม่วน
โอ้ย อยู่เมื่อเขาเรียกไปเขาไปเนี่ยบ้านเรา
อันนี้ลาย
ปียังได้มาสองกันก็เหรอ
อันนี้มันฝีมือ
การอันนั้นเลย นะเนี่ย อยู่นี่ก็จะยากอยู่เฮ้ย
เปิ้นจะเย็บมือครับ บ่ได้ใจ๊จักรครับผมเนาะ เย็บ
เปิ้นเม่มตัวนี้เดียว
มือ
เดี๋ยวมาเม่มจูนี่
เม่มจูผ้า เม่มจูผ้าอย่างเนาะ
มันจะเป็นการรณรงค์แบบบ่ใจ๊พลาสติกครับผมเนาะ เปิ้นจะใจ๊ผ้า
เนี่ย เม่มตัวนี้
เจ้า มันติดผ้า
มันอยู่ของหาหวาน โอเค ได้ละ น้องเอามาให้ปีเล่น น้องเอามาให้ปีเล่น ปีตาหมุนไปอ่ะ เดี๋ยวมาทานติดอันอย่าง
ติดนี่ ติดนี่เนี่ย
ติด
ติดเนี่ย ติด
นี่ของใครอ่ะ
ของใคร พี่เป้งมันยิ้มให้มาได้
อ๋อ ติดผ้าเหรอ แล้วนี่ไหนอะเนาะ แข็งเข็มที่
อันนี้มานี่
มาปีเล่น
ไฟเหรอ หลอกที่หมู่บ้านเหรอ
วันนี้มันติดไฟ
ไฟหมดเลย
นี่จะได้
ถ้าบ้านเปิดให้ดีมาเรียนเนาะ
ในเวียงนี่หลอกหนอกหนอก
ประมาณ
ทางเจ้าหน้าที่ กศน. เปิ้นก็แนะนำแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็พี่น้องชาวบ้านเฮาก็ลงมือทำครับผมเนาะ เย็บ เอามาดูการเย็บครับผม
เดี๋ยวขอป้ายนะ ป้ายใหม่อะ ร่อน
ข้ามเต้ากัน
มันจะเป็นเยี่ยมเป็นเยี่ยมนี่ก็ใจ้กะ บ่ใจ้กะ เป็นกระเป๋า
กระเป๋าหิ้วนะกะ
อ๋อ จะเป็นกระเป๋าหิ้วครับผมเนาะ
นี่หันก่อนตัวอย่างเนาะ
เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวผ่อตัวอย่างครับผมเนาะ
สำเร็จออกมาจะมีหน้าตา
อ๋อ จะเป็นประมาณแบบนี้ครับผมเนาะ ห่อเสร็จออกมาครับผมเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นข้างในเนาะ สีขาวนี่เนาะ ครับผมนะครับ
แต่ใจ๊วิธีเย็บด้วยมือ
ครับ เย็บด้วยมือเนาะ เจ้าหน้าที่เปิ้นบอกว่าเย็บด้วยมือ ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม นี่
ใส่สองชั้น สีขาวไว้ตรงไหน
มันเป็นสายบ้านอยู่นะ กะเอาเนาะ
ครับ นี่เป็นอุปกรณ์ เป็นผ้าที่เปิ้นจะเอามาเป็นประกอบรอบข้างนอกครับ ของกระเป๋าครับผมเนาะ อันนี้อะหยังมันเนี่ยฮะ
เป็นตัวของกระเป๋า
เป็นตัวของกระเป๋า แล้วก็อันนั้น
อันนี้เป็นสาบซิปเจ้า
เป็นสาบซิปเนาะ
เจ้า สาบซิปปากกระเป๋า
กระเป๋า
เดี๋ยวถ้าเขามาแล้วอะ
อ๋อ สีขาวนี่เป็นข้างในมันอยู่เนาะ
เจ้า สีขาวนี่เป็นซับใน
เป็นซับในครับผม
แล้วนี่จะเป็นสาบซิป ผ้าซับในของซิป ของเก็บอันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังทำการเย็บซับในกับกระเป๋าปะ ตัวซับในค่ะ
จะมีของพิธีกร มีเจ้าหน้าที่ครับผม มันเนี่ย ตัวนี้ตัวจะเย็บมือฮะ เย็บมือ นี่ฮะ อันนี้ก็แม่บ้านนะครับผมเนาะ นี่ <laughs> เย็บกระเป๋าครับผมนะ
นี่ได้ นี่ได้ นี่เหมือนกัน ไม่เปิดไปเลย
นี่ซับในมันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ มีไอ้ซับในครับผมเนี่ย เป็นซับใน
เย็บกระเป๋านี่เป็นซับใน
มันพับกำเดียวอะกะ ตรงนี้มันจะเย็บเนี่ย
เจ้า
บัดตบแล้วเนาะ
ก็แม่หัวเจ้าแม่ เดี๋ยวน้องเอาไปนะแม่ว่ะ
ได้
สวยงามครับผม สวยงาม
กระเป๋าเจ้า
ครับ นี่จะมีเจ้าหน้าที่ครับผมเนาะ เป็นพิธีกรสอนครับผม สอนการเย็บมือครับผมเนาะ เปิ้นบ่ได้ใจ๊เครื่องจักรครับผม เปิ้นบ่ได้ใจ๊เครื่องจักร
มันอย่างไร
ฝน
โห ฝนตก ฝนไปถึงไหน
โอ้ ฝนตกอ่ะ อ๋อ
ถึงไหนกัน
ไปถึงไหนเจ้า
ครับ ก็จะมีแม่บ้านครับผม เริ่มทยอยมาครับผมเนาะ
เปิ้นมาจากบ้านภาษีเปิ้นนะ ตัว
ครูคนสวยเขามาละ
ไหนได้
ครูออดเนี่ยค่ะ
ครับ จะมีคุณครูครับผม ครู กศน. ครับผมเนาะ ครู กศน. ครับผม ที่เป็น
มานะเจ้า
ได้มาสอนทำกระเป๋าครับผม กระเป๋าของแม่บ้านครับผมเนาะ
เกมตะกี้มีไหน
ครับมาทำกระเป๋า
แดง มีค่ะ เอานี่เอา เจอค่ะนะ ของโดนเนี่ยตัวเขาอย่างมัน
นั่นของตะกี้แม่หลวงมันยากตะกี้มีไหนของแม่หลวงก็
ของยายเปลว ย ายเปลวเนี่ยนะ เนี่ยลูกของยายเปลวเนี่ยแล้วกัน
เร็วนะขอฝ้ายได้มันกระเพาะน่ะ
เอาหลานมันโอเคเดี๋ยวจะนี่
จ้าหน่อยหนึ่ง
นี่มีคนมีของ
เอา
ใช้ไม่เตียวเนาะ
จะไม่เตียวโอ๊ยไม่เตียวเพราะว่าคนไปโรงเรียนอยู่คนบอกว่าเขาจะมาขวายให้ โรงเรียนเจ้า
เปิ้นมีฝีมือเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวมาเบิ่มเดือดร้อนเนาะ
ตัดออกอะ
กำเดียวอ่ะกันแน่ เอาได้มีฝีมือ อ้าว
อันนี้ก็พับ
ไปอย่างมัน
นี่เป็นทำผ้าซับในครับผมเนาะผ้าซับในกระเป๋าของกระเป๋าครับ
ผู้ดังเหรอยูทูบเนอะ ตัดเนี่ย
เป็นยัง
เอาโคโล
เป็นยังละ
ตัดไหมออกเจ้า
เอาอีก
จะตัดโอกาสเดียวตัดนี่กัน
ดูตรงหัวอีก
ฮะ นี่เนาะ ตายมาก
นี่จะได้บนแกน
ไปขอร้านนี้คอมพิวเตอร์แล้ว
งามงาม
เอาวางหลุมนะเจ้าเพราะมันเหมือนเรียบ
เดี๋ยวเขาจะซื้อกระดาษทองก้นมันก็ไม่เอา
ครับจะมีเจ้าหน้าที่เนาะเพิ่นจะมาสอนนะฮะการซับในการเย็บ
ไปไหนได้พอ
ไปร้านนี้คอมพิวเตอร์
นี่จะเป็นทางคุณครูกศนครับผม
กัน อันนี้มันได้ใส่ก้นนะเนี่ย
ไม่ได้ใส่ก้นมันจะแฝบนะเจ้า
เจ้ามันจะย่อน ถ้าพอความหมุนใจกันนี่งามก็แล้วแต่
สวยงามครับผมกระเป๋านี่ฮะสวัสเซตออกมาสวยงามครับผมเนาะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเนี่ย
ข้างในก็จะเป็นกระเป๋า จะได้เห็นซองกระเป๋าก็เด้อตุ้งพวกกุญแจตุ้งเห็นหมานี่อาจนเสียงผ้า
กระเป๋ากระต่ายค่ะ
กระเป๋ากระต่าย อาจนเสียงผ้า
เล็กน้อยอ่ะ
ราคามาแล้วนะเจ้า
เจ้า
แล้วได้คิวหลายปะ
เวลาเจ้ามาโจ้เนี่ย
เจ้า
แม่บ้านก็ได้มาเย็บครับผมเนาะนี่แม่บ้าน
มันซื้อมาไปซื้อผ้ากับคนห่างนะบอกเขาในตู้หลายเลย ถ้าอยู่ในเมืองเนาะคนใดเขามีสมาร์ทโฟนนี่หมด
อ๋อถ้าเราไปเอามา นี่พูด
ท่านหนอกทำได้นะ
หลังบ้านคุณนะ
นอกอะ
นอกถ้านอก
นั่นตั้งเหนือ
บ้านนะเรา
อ๋อ
ประตู
มันนี่นะมันเข้าเขาบอกว่าไปสื่อติดกันเนาะ
ไม่ได้ไปเข้าเลย
ตั้งนี่ได้
ก็ไปยิบอย่างไรอะมาพอไม่ดี
พี่น้อยถามมาแบบเป็นที่แบบนี้นะ
ปิดปากกระเป๋าเป็นเรื่อง นะคะ
เนี่ย
ปิดปากก็ส่งหาเงินเราเนี่ย
มันบอกให้ปิดปากกระเป๋าพี่น้อยวันเจ้า
ไปก่อน
เอาหัวนี่เลยกะเอาซุปน้ำข้นมาหน่อย
มันเอา
ปีอย่างก็วันนั้นอ่ะ อันแมลงมา แซ่บอ่ะ
ล่า หน้าบุญ แม่มาเมือ
ไม่ได้มาเนี่ย เอาไปกำทุบอ่ะ
ถ้าแม่เมือก็จะเดี๋ยวกูไปถามแม่ยังคน
นั่นเรียมไหมเนาะ
แม่เขาอยู่อ่ะคนมาเนี่ยวัดสวา
มาได้กันอยู่นี่ไงเนี่ยได้
ได้กันแล้วไปย่างเรา
นี่ครับเป็นคุณครูฝึกสอนครับผมเนาะเป็นคุณครูของกศนครับผมเนาะ
ตบหนึ่งกับตบ
เป็นคุณครูฝึกสอนทำกระเป๋าครับผมของกลุ่มแม่บ้านครับผม
เออแล้วเต้
ตึงผ้ากัน
เอาไว้
รูดตึงผ้า
รูดมันเรียบ
ผ้าไง
ฮะ
อันนี้ก็ปั๊บ
ลบงูน่ะ
ลบงูเอาไป
งูเหมือนไง แต่มันกว่าดีนะคุณภาพมันนี้
เออก็หนา
ตก
โหฟงกะเอาก็เดินมาเร็วได้มือหามันเนี่ย ตั้งใจ
อากาศก็เริ่มเย็นครับผมเนาะก็พอดีมีฝนโปรยปลายลงมาครับผมเนาะลงมานักครับผม ฝนกำลังโปรยปลายลงมาครับผมเนาะ
มันมีอย่างนี้
ฟ้ามืดฝนครับผมบรรยากาศอากาศ มีฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้วครับผมเนาะ ครับผม พอดีทาง ในบ้านของเขาทำกระเป๋าก็อยู่พอดีอยู่ในร่มครับผมเนาะอากาศเริ่มหนาวครับเย็นครับผมเนาะมีฝนครับผม
คลิปน้อยเดียวเลย
ครับนี่จะเป็น ผ้ากระเป๋ารอบนอกครับผมเนาะนะฮะ เดี๋ยวไปจะมาตัดใส่พอดีข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราไปดู วิธีการครับผมเนาะ นี่ฮะทางเจ้าหน้าที่เปิ่นก็แนะนำครับผมเนาะ
อันนี้ก็เหมือน ซับในกับคลิปนะ คลิปเหมือนลายเดียวกัน
ก็จะมาใส่ซับในครับผมในตัวนี้ซับในเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะตัวนี้เสร็จแล้วครับ
คลิปตัวก่อน
ครับผม
เป็นแนวเป็น
ครับตอนนี้กำลังเริ่มเย็บกันครับผมเนาะกำลังจะเย็บกันอยู่ฮะ เดี๋ยวไปพอตีเย็บเสร็จแล้วครับผมเนาะ จะออกมาแบบไหนครับผม เดี๋ยวไปพอตีเย็บเสร็จแล้วครับผมเนาะครับผม
อันนี้ก็เรียกตัดออกไปเลย ตบตรงเนี้ยตบตรงนี้เลย นี่นะ เพราะว่ามันต้อง
ครับตอนนี้ครับแม่บ้านมาก็ลงมือทำกระเป๋ากันอยู่ครับผมเนาะ ทำกระเป๋าครับผมเนาะเดี๋ยวไปพอตีอันที่เสร็จแล้วของกำนะครับผมเนาะ
ไปตรงเนอ
มีเส้นนะเนาะ
แล้วก็
กระเป๋าที่ทำเสร็จครับผมเนาะกระเป๋าที่ทำเสร็จออกมานี่จะสวยงามครับผมเนาะ จะสวยงามมากครับผม ทำกระเป๋าของกลุ่มแม่บ้านครับผมเนาะช่วงนี้ก็คือรณรงค์มาใจไอ้พลาสติกที่จะมาใจครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นเข้าใจกระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้าอย่างเดียวครับผมเนาะ ครับจะเป็นกระเป๋าออกมาลักษณะแบบนี้
ก็เปิดงาน
เอ๊ะ
ก็นี่อะค่ะ นางลายนี่บอก ไปอย่างปุ่นไป
จะเป็นแบบนี้ครับผมเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะ ถ้ามันมี อย่างมาวันหน้าวันตาเดี๋ยวผมก็มีอย่างเข้ามาเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับผมเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีกันใหม่ครับ ครับทุกคนบ๊ายบายกล้องครับผมบ๊ายบายกล้องครับ
บ๊ายบา ย
ครับผม
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ครับ
เขาได้สีอย่างนี้ล่ะ